แต่ที่ผมรู้มาอาจารย์เป็นคนเที่ยวรอบโลกแล้วก็พอใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจารย์ยังเป็นนักบรรยายระดับหนึ่งของบริษัทด้วยซ้ำ
ลำดับหนึ่ง
อืม
ถูกอยู่ในป่าแกยังไปบรรยายเลยดูดูดูอ่ะจริงๆอ่ะพี่ดูแต่ละคนนั่งปูเสื่อปูพื้นนั่งเนี่ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่น ไหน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  เนี่ยนะอาที่ไหนเนี่ยไปทำ
ในป่าแกก็ทำ
ไปทำอะไรครับ
อ๋อ อันนี้อยู่ที่ ตรงนี้เป็นโรงเรียนค่ะ
อืม
เป็นโรงเรียน
อืม
ปูเสื่อนั่งกันเลย
ใช่ค่ะ
ศาลากลางบ้านบ่
ไม่อาจารย์อมรอย่างเดียวอาจารย์
ตรงนี้มี เยอะเลย
อาจจะ
ประสิทธิ์ก็เหมือนกัน
อ่า
อ่าเห็นไหมฮะ
นี่อาจารย์อาจารย์ประสิทธิ์
นักบรรยายเหมือนกัน
อาจารย์ประสิทธิ์อาจารย์ประสิทธิ์โอ้โหหล่อแล้วเนี่ยใส่สูท
อ่าสมัยก่อนด้วยฮะ
อืมใส่สูท
นะฮะ
สี่สิบกว่าปี
รูปละ
ทั้งสองท่านเป็นนักบรรยายระดับหนึ่งของบริษัทเหมือนกัน
ก็พอคุยให้ผู้ฟังฟังได้จนจบงานแล้วครับ
ทีนี้ ครับ
คือมันเป็นเขาเรียกอะไร ตอนตอนจบวิทยาลัยครูใหม่ๆ ก็ไปเป็นครูวิบากครูบ้านนอกอยู่กับกรมการศึกษานอกโรงเรียนอยู่หกปี
ครับ อืม
ก็คลุกคลีอยู่กับพี่น้องประชาชนก็พูดคุยกัน โดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้บรรยายไปแล้ว
ครับ
พอมานั่งทบทวนก็นำเอาศาสตร์แห่งการได้พูดคุยกับประชาชนเหล่านั้นมาเป็นหลักสูตรในการนำเสนอ
อืม
ในระบบเครือข่าย
ครับ
เนี่ยคุณอาจารย์ตาม
ก็สามารถทำความเข้าใจได้
ค่ะโทษที มาเห็นภาพเก่าๆอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราโอ้เราเราอยู่นานแล้วเนาะ
ครับ <laughs> อาจารย์พูดแปลกๆเราอยู่นานแล้วเนอะ
มาเห็นอย่างนี้ เรานานแล้ว เราเราอยู่นานแล้วเนาะเราเกิดนานแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้ว
เนี่ยเอาภาพเนี้ย อันเนี้ยอย่างเงี้ย ภาพเนี้ยไปประเทศ
ทำไมมาค้นไม่เห็นแล้วเนี่ย
ไม่มานี่ยัง
ต้องต้องชมหรือห้รือต่อว่าดี
โอ ย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเรา
ชมชมชม
อ่า
เราเราวางคือคือมันไป
ตอนนี้มีบ้านสองหลัง
ใช่มัน
ไปไปมามาแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้รูปเนี้ยมันอยู่บ้านหลังไหน
เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ใช่ตามหาอยู่ว่าเออ
ต้อง
มันไปตรงไหนเออ
ขอบคุณน้องอ้ำ
นั่นน่ะสิ
ที่โซน
โอ้เนี่ย
นี่ก็รูปภาพรับรางวัลไหมตอนเป็น้สาวๆย้อนกลับไปกี่ปีภาพเนี่ย
โอ
นี่
ภาพนี้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
เออ อะไรฮะสองพันยู
สี่สิบสี่
เอส
สองพัน ยู เอส ดอลลาร์
เป็นเงินเท่าไหร่อะตอนนั้น
รายได้
ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบกว่าบาท
แปด
สี่สิบแล้วคูณ
สี่สิบกว่าบาทแปดเก้าหมื่นบาท
เป็นหมื่น
คือบาท
คูณ
เก้าหมื่น
คูณสี่สิบ
อ่าแล้วก็คูณสองพัน
โอ้โห
อย่าไปคิดมากรู้คิดไม่ได้หรอก
เครียดเลย
เออทีนี้เห็นอย่างนี้นะครับ
ก็ก็
ครับ
เคยขึ้นเวทีเดียวกับสี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์มาแล้วตอนสี่เหลี่ยมยังดังๆถ่าย
อ๋อ เขาเรียก
ใช่
รูป
ฝาแฝดไหมฮะ
ถ่ายรูปคู่กันมามีรูป้
อุ ยเขาพอคนอื่นมาเห็นเขาบอก เอ๊ะคนนี้ใคร
อ่า
หน้าตาคุ้นๆสวยเนาะแน่
อืม นี่
อาจารย์ประสิทธิ์เขาบอกเขาเลือกคนกลางเขาไม่เลือกสี่เหลี่ยม
เคยถาม
นี่
ครับ
หลังจากที่ได้เที่ยวแล้วได้ขึ้นเวทีกับดาราดังๆได้อะไรต่างๆแล้วได้อะไรอีกครับกับการที่ประสบความสำเร็จวันนี้ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย
อืม
ค่ะตอนตอนที่เข้าไปทำเครือข่ายครั้งแรกเขาบอกว่ารถคือบ้าน
ครับ
อืม
อืม
รถคือยานคู่ชีพในการเดินทางไกล Safety First
รถ คือที่ทำงาน
รถคือที่ทำงาน
คือบ้าน
อืม
รถรถคือบ้านรถคือยานคู่ชีพ
ยานคู่ชีพ
รถคือที่ทำงานของเรา
อืม
อืม
เราก็ยังมองไม่ออกว่ามันคืออะไร เราก็ยังไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจแต่ได้ยินได้ฟัง พอเราประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็นึกถึงในครั้งแรกเลยค่ะ นึกถึงว่า อ๋อ รถคือบ้าน รถคือยานคู่ชีพ แล้วก็เป็นที่ทำงานของเราเนี่ย ก็ตัดสินใจเลือกที่จะ safety first คือปลอดภัยในชีวิตของเราไว้ก่อน ก็เลยเลือกรถที่ราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็ปลอดภัย
อืม ครับ
บอกมาเลยครับยี่ห้ออะไรครับ
อ่าก็คุณอาจารย์ประสิทธิ์เขาชอบ
ครับ
อืม
อ่า
Mercedes-Benz ครับ
เออเขาชอบมาก
อืม
เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้นะชอบนะ
คันที่อ้ำไปแตะเมื่อกี้นั่นแหละ
อ่า
ค่ะ
เจ้าของเขาอยู่นี่ไปบอกรถเรา
อ๋อเหรอฮะ โอ
ค่ะ
้
<laughs> ก็ก็โอเคก็ก็ประทับใจสิ่งต่อมาก็คือเวลาเราทำงานเหนื่อยๆมาก็พักผ่อน
ครับ
ได้ด้วยแต่อาจารย์ประสิทธิ์เขาก็จะมีมุมหนึ่งว่าอืมถ้าเรามีบ้านมันน่าจะมีเงินไหลเข้าบ้านทุกวัน
อืม
อืม
ตอนนี้มองมองถึงก็ถ้าเกิดบ้านต้องมีเงินไหลได้
ค่ะค่ะ ค่ะคือคือ
อืม
อืมจะซื้อ
ไม่ใช่แค่พักอาศัย
ไม่ไม่ใช่แค่พักอาศัย
อืม
ต้องมีรายได้ด้วย
ก็ต้องมีเงินไหลเข้าบ้านทุกวันเขาก็คิดไอเดียแล้วก็เผอิญว่า
ครับ
Factory ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนที่ทำงาน ซี บี พี ใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ตอนนั้นยังอยู่ตำแหน่ง เอส เอ็ม อยู่เลย
อืม
อืม
ยังไม่มีรายได้ยังไม่มีรายได้นะคะแต่เผอิญว่าโชคดี
รายได้ยังไม่เยอะ
ค่ะคือยังไม่ได้ตำแหน่งก็ยังไม่สูงรายได้ก็ยังไม่มาก
อ่า
ยังแค่หลักพันหลักหมื่นอยู่เลยนะคะแต่พอมีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลีใต้แทนที่ว่าเราจะได้ไปทำงานรับจ้างเขาแต่ว่าเราไปเที่ยวอ่าแทนอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
เอ่อท่านดรเคสเบย์เนี่ยท่านโชว์ว่าเนี่ยท่านมีเครื่อง Factory สองศูนย์หนึ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะจะทำการตลาดนะจะเป็นแบบนี้เครื่องมันทำโอ้โหเรามองมองมองจินตนาการเราก็เกิดอีกว่าอ๋อถ้าเราได้
อืม ครับ
ความฝันมาอีกแล้ว
เครื่องนี้ อ่ะ
ไม่ครับ
คนเราฝันได้หลาย
เธอเป็นผู้
บท
หลายหลาย
หญิงช่างฝัน
อ่าฝันได้เรื่อยๆแล้ว
ฝันได้
ครับ
เราก็พยายามทำฝันให้เป็นจริง
ใช่
ความฝันก็เลยอยากเป็นเจ้าของกิจการเลย
เราก็จินตนาการไปในขณะที่ท่านดรเคสเบย์ present ว่าเครื่องตรงนี้มันทำได้ยังไงมันจะเหมาะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
ครับ
เราก็ฝันแล้วทันทีท่านดรเคสเบย์ถามว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของบ้าง
อ่าเอาแล้ว
อืม
จากคนที่มีอยู่ประที่ไปเที่ยวด้วยกันรอบนั้นเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนเนาะร้อยสี่สิบสี่คนหรือหรือร้อยห้าสิบกว่าคนนี่แหละเชื่อไหมไม่รู้อะไรดลใจให้เดินออกไป
ครับ
แล้วทั้งคณะมีอยู่สิบเอ็ดคน
อืม
อืม
เราเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เดินออกไปอะ
แล้วอาจารย์ไม่เดินไปฮะ
เฮ้ย
เดินตาม
เดินหา
เขา เขาเป็นช้างเท้าหลัง
ไม่ใช่
อ๋อ
อาจารย์ประสิทธิ์
คนนี้เป็นคนผลัก
อ๋อ
คุณไป
เออ
เออ
เราเดินไปเลย
นี่
เราเราผลักให้เขาไปเอาเงินไปเอาเงินไปเอาเงิน
อ่า
อืม
อื
คุณไปคุณไปคือคือพอพูดปุ๊บเราก็เดิน
ม
ครับ
ออกไปเลยมีสิบเอ็ดคนค่ะที่จอง
อืม
แล้วเราโชคดีเราได้จริงๆ
อืม
เราเราได้เครื่องแรกอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วเครื่องที่สองอยู่ที่อุดร
อืม
เป็นเครื่องแรกของประเทศไทย
แล้วก็ เป็นเครื่องแรกของประเทศไทย
โอ้โห
ครับ
แล้วก็เป็นเครื่องที่สองของประเทศไทยตอนนี้ท่านประธานเองก็ไม่ได้ทำแฟรนไชส์ตัวนี้อีกแล้ว
ครับ
ถือว่าเรามีบุญมากต้องขอบคุณท่านประธานจงสงวน
อืม
เป็นที่มาของตัวนี้
นะคะ
อืม
ต้อง
ตก
เป็นที่มาตรงนี้
ขอบคุณท่านประธานต้องขอบคุณ
ตกลง
ซี บีพี
เราเราไม่ได้ก็ที่เดินผ่านเมื่อสักครู่นี้แหละครับก็จะ
อ๋อเป็นโกดัง
ค่ะ
เห็นเป็นข้างล่างเนี่ยโรงงานทำน้ำดื่ม
ข้างล่างนี้
ค่ะ
ของ Water Melon Pot
ครับ
ก็คือสรุปก็คือว่าไปเห็นจาก การเปิดตัวที่ประเทศเกาหลีใต้
ที่ ใช่ค่ะ
โดยท่านประธานบริษัทวอเตอร์ประ
บริษัทวอเตอร์
Waters
เทศเกาหลีก็คือท่านดรเคสเบย์
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ประทับใจอยากได้
อยากได้
ระยะเวลาจากวันนั้นถึงวันที่ได้เนี่ยใช้เวลานานไหมฝันฝันครั้งนี้
ฝันฝันครั้งนี้นี่ใช้เวลาอยู่ที่สองปี
อื
โอ้โหบางคนเลิกฝันแล้วแบบคงไม่ได้แล้ว
ม
สองปี
มั้งคง
อ่า
แล้วเครื่องที่สองก็อีกสองปี
ครับ
อืม
ได้เป็นเครื่องที่สอง
ครับแล้ววันนี้สองกิจการนี้ใครดูแลบ้างครับ
นะคะอ่ะตรงเนี้ยตั้งใจว่าจะให้ลูกชายคนโตแต่เผอิญว่าเขาแต่งงานแล้วไปตั้งหลักตั้งฐานอยู่ที่
ครับ
ร้อยเอ็ดนะฮะ
ร้อยเอ็ดนะคะก็
อืม
เราก็เลยตรงเนี้ยตรงนี้ก็คือหนึ่งเราบริหารทางทางโทรศัพท์บ้างแล้วก็เข้า
ที่
อืม
มาดูแลบ้างแล้วก็
ครับผม
ครับ
มอบความไว้วางใจให้พนักงานซึ่งเราก็เซตระบบขึ้นมาว่า
อืม อืม
อะไรยังไงแบบไหนค่ะอยู่ที่นี่ก็
ครับ
เห็นไหมที่นั่งอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ที่เราแซวที่เขียนจดหมายหาแฟน
อืม ครับ
น้องแจงนั่นแหละครับ
อ๋อ
อ่าอันนั้นอยู่กันจนเป็นญาติแล้ว
ค่ะก็ก็ไว้วางใจ
อยู่นานกี่ปีแล้วครับน้องแจง
อืม
น่าจะประมาณห้าหกปีได้
โอ
อืมสุดยอดแล้วครับ
้
ค่ะห้าหกปีก็อยู่เนี่ยให้ให้ดูแลหมด
อืม ดูแลทุกอย่างเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของเองเลย
นะคะ ดูแลทุกอย่าง ค่ะให้บริหารจัดการเลย
แล้วก็ เราก็คุมเรื่องของระบบ
แต่
ค่ะใช่
การเงิน
สองปีที่เธอได้เครื่องมาก็ไม่ได้สวยหรูอีกเหมือนกัน
ครับทำไมฮะ
ได้เครื่องมาปั๊บเป็นไงฮะได้ข่าว
ค่ะมันมันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดเลย
ครับ
เราไม่ได้เราจินตนาการไปว่าโอ้โหน้ำดื่มวอเตอร์เป็นน้ำแร่ที่มีทำให้คนสุขภาพดีคนเห็นจะต้องซื้อดื่มนู่นนี่มันไม่ใช่
คือเรารู้ว่าดี
เรารู้ว่ามันมันดีแต่ว่าคนอื่นยัง
อ่า
ลูกค้าไม่รู้
ไม่รู้ลูกค้ายังไม่รู้
มันก็เป็นเรื่องยาก
เป็นเรื่องยากอุกว่าจะทำตลาดตรงนี้ได้
แล้วก็อย่างแบรนด์มาน้ำแบรนด์อะไรอ่ะ
เขาไม่รู้จักวอเตอร์
ประเทศไทยเขาก็มีไม่กี่แบรนด์นะครับ
ใช
ใช่ครับ
่
อ่าทีนี้พออันนี้ผมเข้าใจเลยเพราะว่าพอพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยในมุมมองของการตลาดมันก็ต้องมีคู่แข่ง
ค่ะ ใช่
แต่ในเมื่อเรามีคุณภาพที่สูงกว่านะครับ
อืม
แล้วเราก็ขายราคาที่สูงกว่าเขาด้วย
ครับ
อ่า
ไม่มีแบรนด์ไม่ติดหูแถมขาย
แพงกว่า
แพงกว่านิดนึงแต่เขาเขาก็ไม่เอาละเขาไม่ซื้อเราละอะไร
มันก็เหนื่อย อืม เพราะคนไม่รู้ไงฮะ
เขาไม่รู้ไง
ครับ
เราขายเทียบเทียบเท่าหรือราคาประมาณน้ำยี่ห้อที่เขาโฆษณาทางทีวียักษ์ใหญ่
ก็คือเขาเขามองเขามองเป็นน้ำบรรจุขวดทั่วไป
เนี่ย
ใช่
เขาไม่ได้มองเป็นน้ำแร่วอเตอร์จากเกาหลีมีคุณค่าต่อร่างกายเขาเขาไม่ได้มองเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เราไปขายก็แน่นอนนะครับอ้ำมันก็มีปัญหา
ไม่ไม่ไม่เขาไม่รู้ รู้รู้ไหมว่าเจ้าของเนี่ยคือคือเราเนี่ยเราจะรู้สึกดีใจแทนลูกค้าที่ได้ดื่มน้ำวอเตอร์
ครับ
อืม
เพราะข้อที่หนึ่งเราเราเอาน้ำที่กรองแล้วกรองอีกไปล้างขวดล้างถังเราไม่เอาน้ำประปาธรรมดาล้าง
ครับ
อืม
อืม
เรากรองแล้วกรองอีกผ่านกระบวนการกรองอย่างหลายขั้นตอนมากแล้วก็คำนึงถึงความสะอาดสุดเราคืนกำไรให้กับผู้บริโภคสุดประมาณนี้ค่ะ
ครับ บอกพี่ต่ายนะตรงนี้น้ำดื่มนะครับเรารับได้รับมาตรฐาน
ค่ะ
อย
อย
ค่ะอยค่ะ
อ่า
ตรงนี้ได้รับมาตรฐานอยนะ
ผ่านจีเอ็มพี ด้วยนะที่นี่
ให้จี
จี เอ็มพีอ่า
เอ็ม พีด้วยเออ
ได้จี เอ็ม พี ด้วยนะคะ
นี่ฮะมีวันเดมีเขาเรียกว่ามีที่ผลิตบริโภคพร้อมนะครับตรงนี้
อ่า ใช่ผ่าน จี เอ็มพี
อืม
นี่ได้รับมาตรฐานต่าง
ผ่านมาตรฐาน
ทุกอย่างก็เปรียบเสมือนน้ำจาก
ค่ะ
ๆนี่ครับเขาบอกว่าผ่านการฆ่าเชื้อขบวนการผลิตโดยนี่ต่างๆอ่า
เครื่องกรองน้ำวอเตอร์ sediment นะครับมีคาร์บอนมี membrane มีอุลตราไวโอเลตมีโอโซน
ใช่
นะครับก็คือกระบวนการที่ถ้าในกระบวนการของการผลิตน้ำดื่มเนี่ยที่ที่เป็นน้ำดื่มบรรจุขวด
ครับ
ถ้ากระบวนการขนาดนี้ผมถือว่าสูงกว่ามาตรฐานที่ประเทศไทยมี
ใช่ใช่
นะครับแต่ ก็ยังบอกบางทีเขาไม่เข้าใจ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เป็นหน้าที่เรานี่กลับมาถามเมื่อสักครู่นี้ที่ถามไว้ว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนไปซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ยพี่พี่พี่เครียดไหมยอดขายมันจะตกลงนะ
เออไม่ไม่เครียดเลยไม่ไม่ไม่ค่ะ
ใช่เฮ้ยจากเธอกูบริโภคน้ำ
วอเตอร์ของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่แบบทดลองดื่ม
ครับ
แล้วเขาชอบรสชาติน้ำแล้วเขาก็ดื่มดี
อืม
แล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆ เราก็จะเชียร์เขาว่าพี่น้ำแพ็คเนี่ยมันราคาต้นทุนสูงนะพี่เราขายขวดแถมน้ำนะตอนเนี้ย
ครับ
วันนี้ถ้าพี่อยากจะได้ดื่มน้ำสะอาดๆราคาถูกเนี่ยพี่ซื้อเครื่องกรองน้ำไหม
ครับ
อืมก็เป็นธุรกิจต่อเนื่อง
เราอยาก ใช่ เราอยากให้เขาได้ดื่มใช่
เครือข่ายแล้วก็เติบโตอีก
ก็จะมีลูกค้าหลายคนที่ขอบคุณที่แนะนำให้เขาได้ซื้อเครื่องกรอง
นะฮะ
ครับ
น้ำดื่มเอ่อโรงงานน้ำดื่มวอเตอร์เป็นอาชีพเสริมของเรานะคะ
เสริม อืม
อาชีพหลักของเราทั้งสองคนเนี่ยคือซีบี
ซี บีพี
พีร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้น
คุณอาจารย์ประสิทธิ์ฝันตัวตัวสถานีวิทยุเนี่ยค่ะ
ครับ
ชอบมากฝันมาก
บ้านนี้สุดยอดลูกเรียนปั๊บลูกเรียนนิเทศพ่อตั้งสถานีวิทยุ
ไว้รอ
ไว้รอ
อ่า
ยายก็เป็น
ก็สร้างฝันให้ลูกไง
แล้วน่ารักนะ
อ่า
ชื่อสถานีวิทยุไม่รู้จะใช้ชื่อใครใช้ชื่อยายทองดี
ครับ
ทองดีเรดิโอ
เรดิโอ
เออ
จ้ะคุณยายก็ส่งเสริมมาว่าอ่ามันก็จะมีการรวมหุ้นกันก็มีทั้งคนนั้นคนนี้มาลงมันเป็นวิทยุชุมชนนะคะอยู่ด้วยกัน
ครับ อ่า
คุณอาจารย์ประสิทธิ์เขาจะฝันเรื่องนี้มากเขาแล้วแล้วเขาทำเองกับมือ
อืม
อ่าเราทำอ่าบันทึกเสียงแดดเดียวไป
ครับ
ฮะ
แดดเดียวคือไงอะ
ไม่ให้มันแห้งไง
ตายตาย
เป็นไงอ้าม
แดดเดียว
เป็นไง
โอ้
เหมือนเราคุยกันเนี่ย
เอาไปทอดด้วยจ้ะ
เอาแดดเดียว
วันนี้เราก็เลยบันทึก
แดดเดียวมาเนี่ย
บันทึกแดดเดียว
อย่าให้แห้งมาก
ใจแฮก
โอเคแล้วเป็นไงครับ
คือก็ก็บันทึกแบบสดๆเอาเอาคนที่ใช้
ครับ
นั่งคุยกันเนี่ย
จริงๆมามาสัมภาษณ์มาคุยแล้วก็เอาไปเลยไม่มีการ
เออ ครับ
ไอ้คนฟังก็นอนฟังฟังเสร็จเขารู้สึกปวดฟัน
ครับ อ่า
ไอ้รายการที่เราจัดออกไปมันคุยกันเรื่องปวดฟันแล้วมันหายภายในเสี้ยววินาทีไง
อื
โอ้
ม
เขาก็เลยอยากลอง
มันจะดีอะไรขนาดนั้น
แล้วกำลังนอนทรมานการปวดพอดีเลย
อ่า
โทรเลย
โทรเลย
โทรมายังปวดเลยเสียงปวดฟันมากับโทรศัพท์
แล้ว
โอ้โห
โอ้ไอจอโอ้
อ้ำ
อ่ะ
เรารู้แล้วว่างๆเราไปทองดีเรดิโอกันไหม
มา
ไปจัดรายการแดดเดียว
ไม่หรอกจริงๆก็คือเออเป็นความฝันของคุณอาจารย์ประสิทธิ์เขาแล้วทีนี้ลูกสาวก็เรียนนิเทศศาสตร์มาด้วยไงก็เลยเตรียมไว้รอ
โอ้ ครับ
ตั้งตั้งวิทยุก็อุปสรรคเยอะแยะนะครับ
พายุเข้าเสาล้ม
ใช่รวมซ่อมแซมหมดไปเกือบสามล้านอ่ะ
ครับชาวบ้านเขาตั้งกันสามแสน
ใช่
เบ็ดเสร็จ
คุณภาพคุณภาพทีนี้สุดท้ายเนี่ยวันนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ที่ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วจะฝากอะไรกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจหรือคนที่ยังมองธุรกิจขายตรงในมุมไม่ดีอยู่ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงต่างๆในมุมของอาจารย์มรศรีก่อนครับ
ค่ะ คนเราเนี่ยถ้าถ้าเราเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งให้เข้าใจแบบถ่องแท้ให้เข้าใจจริงๆว่าเนื้อในของเขามันคืออะไรเราศึกษาให้ดีๆว่าตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะมีความมั่นคงกับเราได้จริงหรือเปล่าประธานบริษัทเป็นยังไงบริษัทเป็นยังไงสินค้าเนี่ยสำคัญมากถ้าสินค้าเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคจำเป็นต้องใช้แล้วก็เราเป็นหนึ่งเดียวหรือว่าเราเป็นส่วนที่ดีสมเหตุสมผลกับการที่จะมีการบริโภคซ้ำซื้อไปได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้เรานี่มีความมั่นคงได้นะคะ คุณภาพสินค้าตัวนี้มันทำได้อย่างไรมันไปแก้ปัญหาส่วนของเขาคนนี้ได้อย่างไรเพราะว่าสินค้าเรามีหลากหลายแต่เราต้องเข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนเพื่อรู้เรียนเพื่อทำแล้วก็เรียนเพื่อถ่ายทอดแล้วก็ทำไปอย่างต่อเนื่องธรรมชาติบนการที่เรามีความจริงใจไม่โกหก อาจจะถูกปฏิเสธแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะปฏิเสธตลอดชีวิตถ้าหากว่าเขายังต้องเติมเต็มส่วนนั้นอยู่แล้วก็เติมเข้าไปเรื่อยๆแนะนำเข้าไปเรื่อยๆวางแผนตรงนี้ลงทุนน้อยได้ตังค์เยอะมีความมั่นคงมีความจริงใจ ซี บี พี เนี่ยตอบโจทย์ตอบคำถามตรงนี้ได้จริง
อ่า
ครับผมโอเค
นะคะ
เนี่ยชอบเลยและอาจารย์สินะครับ
อ่ะอาจารย์ประสิทธิ์แล้วครับ
คือเสน่ห์ของขายตรงเนี่ย ถ้าหากเราเราเริ่มต้นในการมองด้วยหลักการและเหตุผล ก็มีบริษัทที่นำสินค้าเข้าสู่ระบบ อย่างเช่นของ CBP World เนี่ยเชื่อมั่นได้เลยครับ หาตัวจับได้ยากในประเทศไทย เพราะสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ ล้วนแล้วแต่มีประสิทธิภาพมีประโยชน์เหมาะกับทุกกลุ่มผู้บริโภค ทีนี้ในแนวของเครือข่ายที่ไปจำหน่ายต่อหรือบริโภคสินค้า ซื้อไปใช้เองหรือขายต่อเนี่ย มันก็มีระยะเวลาที่สร้างความประทับใจ มองให้ดีๆ ขอยืนยันตรงนี้เลยครับ CBP World ครบเครื่องทุกเรื่องและอนาคตยาวไกลแน่นอนครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
คม
ก็สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเวลาของรายการของเราก็หมดแล้วบุกบ้านคนดังนะครับผู้ประสบความสำเร็จมากันแบบสดๆนะครับไม่ใช่มากันแบบแดดเดียว
ครับ ใช่ แดดเดียว
<laughs> วันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็คงลากันเท่านี้แหละครับสวัสดีครับเราไปกันง่ายๆอย่างนี้ครับสวัสดีครั
สวัสดี
บ
ค่ะ
<laughs>